แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มาสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกบทไปเลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้คนเลือกไพ่ที่หนึ่งไปเองนะครับ โดยรวมก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณมีความครีเอทีฟหน่อย ภาพลักษณ์ดีหน่อย ศึกษาบทของเป้าหมายให้เป็นหน่อย รับรองดวงจะปังโคตรมากอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สองมานะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่พอปังอยู่บ้างนะครับ ขอเพียงแค่คุณรู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายให้เป็นครับ แล้วก็ จิตใจฟูหน่อย แล้วก็รักข้อนิดนึงแล้วอย่าเหวี่ยงเก่งนะครับ แล้วดวงจะปังเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมเลือกไพ่สามมานะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมใช่ไหมมันก็อาจจะมีให้ drop เยอะไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดวงทุกด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกก็ต้องบริหารเสน่ห์และภาพลักษณ์ให้ดีครับ เราก็อย่าอารมณ์แปรปรวนพร้อมอย่าอารมณ์แรงแล้วดวงจะดีเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่จะอาจารย์จะรีดูชุดไพ่นะครับ ระหว่าง ชุดที่หนึ่งสองสามไม่เด่นที่สุดนะครับอาจารย์ขออนุญาต ตีไปที่ชุดที่หนึ่งเด่นสุดนะครับ เพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าหัวใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องอยากกดกดติดตามช่วยจะนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จะลาครับสวัสดีพระเจ้าก่อนมอร์นิ่ง สวัสดีครับ